ในบทความนะครับของเว็บไซต์หุ้น smart.com นะเขาเขียนว่า เซียนแนะกลยุทธ์ นะฮะ สู้เงินเฟ้อ4กลุ่มปลอดภัยเน้นถือยาว นะ ก็ไปดูกันว่าเน้นถือยาวนี่คือยังไงนะเดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนก็คือตอนนี้ นะครับ ข่าวที่แบบดังในแวดวงมากสุดก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตสะอึกนิดนึงคือ เขาเรียกว่าไงบิตคอย นะครับบิตคอย ร่วงหนักหรือคริปโตทุกตัวร่วงหมดแล้วก็อเมริกาขึ้นนะครับขึ้นดอกเบี้ยทีเดียว75ตังค์75 0.75% นะนี่คือเป็นข่าวเกรียวกราวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะประมาณนั้นสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าธนาคารกลางสหรัฐประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ในรอบ28ปีนะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อ 8.6% นะแล้วก็ จะมีการประชุมครั้งหน้าเนี่ยคาดว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะมีอีกนะ ทั้งปีเนี่ยสหรัฐน่าขึ้นไปถึง 3.4% นะครับหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐตอบรับข่าวดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ทำให้ดัชนีดาวโจนส์บวก300จุดนะครับคือ ปกติเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นจะลงนะแต่อันเนี้ยไอเนี้ยมันขึ้นดอกเบี้ย 0.75 แต่หุ้นมันขึ้น <laughs> นะเพราะว่ามันบอกว่ารับรู้ข่าวไปแล้ว รับรู้ข่าวไปแล้วว่ามันก็เลยตกมันรับรู้ข่าวไปแล้วว่าเดาว่าเฟดจะขึ้น 0.75 หุ้นแม่งก็เลยตก พอมันตกเสร็จแล้วพอขึ้นจริงตามข่าวก็เด้งขึ้นกลับมาเหมือนเดิม300จุดนะครับ สร้างอารมณ์การลงทุนให้ทั่วโลกอารมณ์ดีมากขึ้นนะ รวมทั้งหุ้นไทยด้วยนะ ก็หุ้นไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดัชนีเท่าไหร่ว่าไปไม่พูดถึงแล้วกันนะแต่ว่าทีนี้ผมกำลังจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเนื้อหาสาระของวันนี้เขาแนะนำนะให้ ซื้อหุ้นหรือถือหุ้นอะไรบ้างนะ บริษัทหลักทรัพย์โนมูระนะเขาบอกว่า แนะนำ4กลุ่มที่เคลื่อนไหวดีกว่าตลาดนะฮะได้แก่กลุ่ม High Growth นะกลุ่ม High Growth นี่นะคือหุ้นเติบโตสูงเนี่ยนะครับเขาแนะนำเดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรบ้าง กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อน หุ้นตัวไหนที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนนะครับ3คือหุ้นกลุ่ม defensive ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนิ่งๆอ่ะ ไม่ร่วงอ่ะไม่ร่วงนะไม่ร่วงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือหุ้นกลุ่ม reopening นะที่ขึ้นน้อยกว่าตลาดและมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วคือ หุ้นที่มันไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่า เขาเรียกว่าเขาศัพท์แล้วนะ laggard นะมี laggard คือ ช้าคนอื่นเขาอะ <laughs> คือเวลาคุณเล่นหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้หุ้น laggard เนี่ยคือ นึกภาพไหมสมมติว่าหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยแม่งขึ้นกันหมดเลย นะหุ้นกลุ่มแบงก์มันขึ้นกันหมดเลยแบงก์กรุงเทพมันก็ขึ้นไปแล้วกสิกรขึ้นไปแล้วไทยพาณิชย์ก็ขึ้นไปแล้ว นะไทยอะไรนะ TTB ขึ้นไปแล้ว นะ UOB มีอยู่ในตลาดบาง UOB ไม่แน่ใจไม่อย่างที่บอกไม่ได้เทรดหุ้น เหลือแค่อันเดียวยังไม่ขึ้นคือ แบงก์กรุงศรีนะทั้งที่ตัวอื่นมันขึ้นกันไปหมดแล้ว แบงก์กรุงศรียังไม่ขึ้นอันเนี้ยเขาเรียกหุ้น laggard คือ ถ้าส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าไปเล่นเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นตาม <laughs> เดี๋ยวมันจะขึ้นตาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูนะเพราะฉะนั้นมี4กลุ่ม4กลุ่มนี้นะครับที่ โนมูระเขาแนะนำนะไปดูกันไล่เรียงเป็นกลุ่มๆไปเลยดีกว่านะครับกลุ่มแรกคือ High Growth นะคือแบบเติบโตสูงนะครับ จะออกแนวบอกว่า ธุรกิจแบบว่าสุดๆอะ <laughs> นะตัวแรกคือ JMT นะ JMT นี่หลายคนรู้อยู่แล้วนะคือ อะไรอะ JMart ใช่ไหม JMart นะครับ JMT นะครับแล้วก็ มันมี2อันเลยนี่ว่า JMart นะฮะ JMT JMart KCE นะก็อิเล็กทรอนิกส์นะฮะชโยกรุ๊ปนะชโยกรุ๊ปก็ชโยอ่ะ <laughs> ซื้อขายหนี้นะครับ แล้วก็ติดล้อนะครับติดล้อก็อันนี้ก็ Finance นะครับ Inset นี่ผมไม่แน่ใจนะคืออะไรหุ้นอะไร Inset เนี่ยโอเคเจอละ ให้บริการ Data Center นะระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ นี่ก็คือหุ้นที่มัน growth อ่ะนะ แล้วก็มี Inset เนี่ยนะครับแล้วก็มี BB BB8 BE8 คืออะไรอ่ะธุรกิจที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็ เป็นธุรกิจคล้ายๆกับเมื่อกี้ Inset เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ BBIK นะครับ BBIK Bluebik นะ Bluebik โอเคอันนี้เคยได้ยินละ นะครับอ่ะโอเคนะก็ ในกลุ่มแรกคือกลุ่มหุ้นกลุ่ม growth stock นะ growth stock ก็จะมี JMT นะ JMT แล้วก็ JMart ก็อันเดียวกันนะแล้วก็ KCE นี่อิเล็กทรอนิกส์ นะครับชโยกรุ๊ปก็ซื้อนี่นะคล้ายๆ JMT นะติดล้อก็ปล่อยเงินกู้ นะครับ Inset ก็เมื่อกี้เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะครับ Data Center อะไรทั้งหลายนะ BE8 ก็เหมือนกัน แล้วก็ Bluebik ก็เหมือนกันนะครับเป็น consult ด้านดิจิตอลทั้งหลายนะพวกงานระบบสารสนเทศทั้งหลาย นะประมาณ 5-6 ตัวนี้นะครับ จะมีเขาเรียกว่าจะมีแนวโน้มที่คุณควรจะต้องซื้อนะคุณไปเลือกเอาเองแล้วกันนะครับเป็นหุ้นกลุ่มเติบโตสูงนะครับเป็นหุ้นกลุ่มเติบโตสูงนะครับ มาทีนี้เรามาดูกันที่ ตัวต่อมานะครับก็บอกว่าเป็นหุ้นที่ได้ผลประโยชน์ บาท อ่อนนะทางตรงเลยนะคือพูดง่ายตรงๆเลยถ้าบาทอ่อนตรงๆเลยเนี่ยได้ประโยชน์คือ GFPT นี่ไก่ใช่ป่ะ CPF ก็รู้อยู่แล้ว CP นะ TU นี่ไม่แน่ใจนะแล้วก็เซเป้นะเซเป้ก็บาทอ่อนแสดงว่าส่งออกเยอะนะเซเป้นี่ส่งออกเยอะ นะครับแล้วก็ออกไทยยูเนียนไทยยูเนียนนะ TU คือไทยยูเนียนนะครับก็อันนี้ก็ ส่งออกนะครับพวก ปลาทูน่านะครับแล้วก็เป็น เจ้าใหญ่มากนะเจ้าใหญ่มากนะเกี่ยวกับปลาทูน่านะครับ แล้วก็เอเชียนนี่ก็ผมก็น่าส่งออกเหมือนกันนะน่าจะเกษตรอะนะครับแล้วก็เมกาวีแคร์หรอ นะแล้วก็ KCE อีกแล้วนะครับKCE อีกแล้ว นะเดี๋ยวผมดูก่อนเมกา เมกาวีแคร์นะขายอาหารไอ้พวกอาหารเสริมวิตามินนะครับ นะกลุ่มที่ ยิ่งบาทอ่อนยิ่งได้ประโยชน์นะครับคือ GFPT ขายไก่เหมือนกันนะ CPF ก็รู้อยู่แล้ว CP นะครับแล้วก็ Thai Union Frozen Food นะ TU นะ Thai Union Food นะแล้วก็เซเป้นี่ก็น่าจะถ้าประโยชน์จากบาทอ่อนโดยตรงน่าจะส่งออกนะครับ แล้วก็เอเชียนแล้วก็เมกาวีแคร์แล้วก็ KCE นี่ก็ส่งออกอยู่แล้วนะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่ากลุ่มที่นะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ทางอ้อม นะครับ นะกลุ่มที่ได้ประโยชน์ทางอ้อมจากบาทอ่อนนะมีอยู่2อันเป็นกลุ่มเดียวกันคือโรงพยาบาลนะครับคือบำรุงราษฎร์คือ BH นะครับ กับ BDMS ก็คือธนาคารกรุง <laughs> แบงก์อีกแล้วคือโรงพยาบาลกรุงเทพ นะครับนะอันนั้นสรุปอีกทีนะ หุ้นที่ไปได้ประโยชน์จากบาทอ่อนตรงๆเลยคือ GFPT CPF TU SEPE Asian Mega We Care นะแล้วก็ KCE นะครับ อันนี้ก็คือคล้ายส่งคือแบบแนวออกส่งออกอะแนวส่งออกหมดเลย นะคุณไปดูแล้วกันบริษัทที่มันส่งออกเยอะๆก็ลองไปดูแล้วกันเพราะได้ประโยชน์โดยตรงจากบาทอ่อนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ประโยชน์ทางอ้อมคือ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ โรงพยาบาลกรุงเทพนะเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะพอบาทอ่อนเนี่ยคือพวกไม่อิสลามหรือพวกอาหรับเนี่ยนะครับเขาจะมารักษาที่เนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพกับบำรุงราษฎร์เยอะมากนะเคยไปบำรุงราษฎร์นะ โอ้ไม่มีแต่ มันมีแต่ตะวันออกกลางเต็มไปหมดเลยนะครับนะส่วนที่ สมิติเวชนี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะโรงพยาบาลกรุงเทพนี่ก็เยอะนะก็เยอะโรงพยาบาลกรุงเทพนี่เป็นพม่าเยอะนะ แต่ว่านั่นแหละได้ผลกระทบทางได้รับผลดีได้รับผลดีทางอ้อมจากการที่ เงินบาทอ่อนนะครับเงินบาทอ่อนเฮ้ยแต่แปลกว่าไม่มีหุ้นโรงแรมเลยอ่ะ แล้วโรงแรมน่าจะฟื้นตัวหรือเปล่าแต่เขายังไม่ให้ลงทุนนะครับในธุรกิจโรงแรมนะหุ้นโรงแรมยังไม่ให้ลงทุนนะ นะครับนะโนมูระเขาว่าแบบนั้นนะครับ ทีนี้ เขาบอกว่าทีนี้มาดูในกลุ่มของเขาเรียกว่ากลุ่มdefensive นะหุ้นแบบว่า เก่าอะเก่า <laughs> นะหุ้นเก่านะก็จะมี BLA นะฮะ BLA นี่ก็คือ อะไรนะ กรุงเทพประกันชีวิตนะ BLA นะครับ แล้วก็มีหุ้น THREL นี่ผมก็เคยซื้อไปนะเมื่อ ไม่นานนี้นะTHREL หุ้นอะไรวะ เขาก็ไม่บอกชื่อมันทำบริษัทอะไรวะ THIL อ๋อไทยประกันไทยรีประกันชีวิตนะเป็นไทยรีประกันชีวิตนะก็ ยังดีอยู่ใช่ไหมยังBLA เนี่ยนะครับคือกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยน้องผมเองเนี่ยทำงานที่นี่นะ มันได้โบนัสหลายเดือนมากเลยนะ <laughs> อิจฉามันมากเลย มันได้โบนัสหลายเดือนเลย บอกว่าเฮ้ยมึงไม่โดนเขาด้วยเหรอวะเจอจ่ายจบอะไรเงี้ยแต่น้องผมมันทำฝ่ายบัญชี มันก็บอกว่าไม่ได้เน้นตรงนั้นก็เลยรอดตัวไปนะ <laughs> ไอ้บริษัทไหนเน้นตรงนั้นก็โดนไปเรียบร้อยนะครับแล้ว ก็ที่บอกเองที่แนะนำอีกทีก็คือหุ้นนอกจากหุ้นประกันชีวิต กรุงเทพประกันชีวิตแล้วก็ THREL นะไทยรีประกันชีวิตนะครับ นะไทยรีนะครับไทยรีประกันชีวิตนะไม่เคยได้ยินกัน <laughs> ประกันชีวิตอะไรไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าเขาก็แนะนำให้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ TIPH นะหุ้น TIPH นะคืออะไรอ่ะเพื่อหลายคนบอกไม่ทำกันบ้านกันเลยเหรอ ไม่ทำอะครับ <laughs> เอากันตรงนี้แหละ อ๋อเป็นหุ้น อ๋อเป็นคล้ายๆกับ เป็นบริษัท holding นะเป็นบริษัท holding ที่ไปถือหุ้นอยู่ในทิพยประกันภัย นะครับเอ๊ะอันนี้เขาให้ลงทุนในหุ้นประกัน นะมี3ตัวนะครับก็คือ BLA นะครับคือกรุงเทพประกันชีวิต THREL ไทยรีประกันชีวิตนะครับแล้วก็ TIPH คือหุ้นเป็น holding ที่ไปถือหุ้นอยู่ในทิพยประกันภัย นะอันนี้เขาบอกว่า ได้จิตวิทยาบวกคือ bond yield อยู่ในโซนสูงแต่ระยะสั้นให้เน้นตั้งรับจาก bond yield ชะลอปรับขึ้นนะก็คือพูดง่ายคือไอ้หุ้นกลุ่มนี้มันไปลงทุนใน bond yield ค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมี ผมก็ไม่พูดไม่ถูกนะเพราะว่าเขาคือพื้นฐานการเงินคนคงแน่นนะคงแน่นคงไม่เปราะบางเหมือนอีกหลายๆประกันชีวิตประกันภัยที่เจ๊งๆไปนะครับนะก็มีอยู่3ตัวที่แนะนำนะครับกลุ่มประกันก็คือ BLA นะครับแล้วก็ไทยรีประกันชีวิตแล้วก็ทิปนะบริษัท holding ของทิพยประกันภัยประกันชีวิตรวมกันไปหมดเป็น holding นะ ทีนี้ก็มาดู หุ้นสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าหุ้นกลุ่ม Reopening ที่ laggard หรือมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วกว่าคาดนะคือพูดง่ายนิ่งมานานแล้วนะหุ้นเนี่ยนะ5ตัว6ตัวที่กำลังจะบอกเนี่ยหุ้นเนี้ย นิ่งมานานแล้วนะพร้อมที่จะฟื้นตัวนะครับตัวแรกคือ KTC นะครับคือบัตรกรุงไทยนั่นเอง นะแล้วก็ตัวที่2คือ Major นะตัวที่3คือ Macro แล้วก็ CPO แล้วก็ BEM นี่คือทางด่วนกรุงเทพป่ะ ใช่ไหมแล้วก็ CRC นี่ก็ของเซ็นทรัลละมั้ง นะครับนะนี่ก็คือทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะครับที่จะ ฟื้นตัวนะครับก็จะเป็นคุณ KTC ก็บัตรเครดิต เมเจอร์นี่ก็พวกโรงหนังโบลิ่งนะครับเริ่มฟื้นตัวเริ่มจะฟื้นตัวแล้ว แมคโครนี่ก็น่าจะเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ CPO ก็คล้ายๆกัน 7-Eleven นะครับแล้วก็ BEM นี่ก็ทางด่วนนะครับแล้วก็ CRC ก็ของเซ็นทรัลนะครับก็ใช่ไหม ก็พร้อมที่จะฟื้นตามภาวะเศรษฐกิจนะแต่ว่า ไอ้หุ้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นไง มันไม่ค่อยขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าถึงเวลาขึ้นแล้วนะครับนะครับถูกละ CRC เป็นของเซ็นทรัล นะผมไม่ค่อยได้เทรดหุ้นนานแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามว่า มันหุ้นใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ขาหุ้นทั้งหลายที่ฟังผมอาจจะหงุดหงิดนะ ไม่ต้องหงุดหงิดหรอก การที่คุณรู้จักชื่อหุ้นมากผมไม่ได้แปลว่าคุณเก่งกว่าผมหรอก <laughs> แม่งไปแขวะคนอื่นเขาได้เอง นะครับ เพราะว่าราคาหุ้นก็แค่ search Google ดู ตัวย่อหุ้นก็รู้แล้วว่าคืออะไร นะครับต่อมานะครับคือกลุ่มที่เน้นตั้งรับและคุณต้องลงทุนระยะยาวนะ นะเขาเรียกว่ากลุ่ม China Play คืออะไรไม่แน่ใจนะ คือมีอะไรมั้ง TOP นี่คือไทยออยล์ป่ะ ใช่ไหมแล้วก็บางจาก BCP บางจากนะครับอันนี้คือเน้นลงทุนระยะยาวๆแล้วก็ตั้งรับนะอย่าไปไล่หุ้นนะแล้วก็ KCE เฮ้ย KCE นี่แม่งไปทุกกลุ่มเลยนะ KCE นี่แม่งดีมากนะมันใช่ของนี่แบบของแฟนเก่าอ้ำอ่ะชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะนามสกุลองค์วาสิทธิ์หรือเปล่า ใช่ป่ะ KCE เนี่ยนะครับแล้วก็ ที่เป็นแฟนเก่าอ้ำพัชราภา แล้วก็ CPF ก็ของ เจริญอยู่แล้วนะครับ IVL นี่อินโดรามาเปล่า IVL นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน นี่ก็คือ ส่วนใหญ่จริงๆแล้วนะก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า หุ้นที่ส่งออกเป็นหลักนะครับหุ้นที่ส่งออกเป็นหลักแล้วก็หุ้นต่างๆที่ เขาเรียกว่าไงที่ พร้อมที่จะฟื้นตัวนะก็เป็นหุ้นใหญ่ๆนั่นเลย นะ แล้วก็จะมีปตท.นะก็ฮาน่าก็คือส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน นะ นะคือกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะโดยสรุปผมเล่าให้ฟังนี้นะก็คือเนี่ยผมไม่เอาเป็นตัวหุ้นแล้วกันผมเอาเป็นกลุ่มไปเลยก็จะมีกลุ่ม บริษัทบริหารหนี้นะครับบริษัทบริหารหนี้แล้วก็กลุ่มพวก ค้าขายกับประชาชนคนไทยนี่แหละ นะแต่ว่าจะมีอยู่ที่น่าสนใจคือจะมีอยู่3ตัวคือ Inset BE8 BE8 แล้วก็ Bluebik เนี่ยเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับสารสนเทศนะครับอันนี้ติดกลุ่มที่จะเติบโตสูงนะครับจะติดกลุ่มที่เติบโตสูง ส่วนหุ้นที่ได้ผลประโยชน์จากบาทอ่อนตรงๆเนี่ยก็จะมีพวกส่งออกเช่นกันนะส่งออกไก่สด CPF GFPT นะส่งออกทูน่า นะแล้วก็ มีเซเป้นี่เซเป้นี่น้ำดื่มก็น่าส่งออกอยู่นะ แล้วก็จะมีเอเชียนมีเมกาวีแคร์มี KCE ก็คือส่งออกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากบาทอ่อนก็คือ2โรงพยาบาลคือโรงพยาบาลกรุงเทพกับโรงพยาบาล บำรุงราษฎร์นะครับ ส่วนกลุ่มที่เขาเรียกว่า defensive คือแบบอยู่นิ่งๆสบายๆได้กินเงินปันผลก็จะมีกรุงเทพประกันชีวิตนะครับแล้วก็ไทยรีประกันชีวิตแล้วก็ทิพยะ นะบริษัทนี้คือบริษัทโฮลดิ้งของทิพยะเขานะ ส่วนกลุ่มที่นะครับเรียกว่าคนอื่นเขาฟื้นกันไปหมดแล้วแต่ว่าไอเนี่ยมันยังไม่ฟื้นไม่ใช่กลุ่มนะแยกตัวเลยนะคนอื่นฟื้นหมดแล้วแต่อันนี้ไม่ฟื้นรอฟื้นผมว่าไอ้กลุ่มนี้น่าสนใจมากกว่านะ น่าสนใจมากที่สุดเลย มี KTC นะบัตรเครดิต Major Macro CPALL BEM นะครับ ทางด่วนกรุงเทพแล้วก็เซ็นทรัล นะถ้าให้ผมเลือก ในนี้ทั้งหมดผมก็คงจะเลือก CPALL นะ <laughs> เอาแน่นๆไว้ก่อนดีกว่า นะครับ จะประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็คือหุ้นที่ ในระยะยาวน่าจะถือยาวๆไปเลยนะครับก็มีไทยออยล์บางจาก นะแล้วก็ KCE มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็CPF แล้วก็ IVL แล้วก็ปตท ปตท GC นะไม่ใช่ปตทเฉยๆนะปตท GC แล้วก็หาหน้า นะครับนี่จะประมาณอย่างนี้นะครับ นี่แหละก็ลองดูแล้วกันนะโดยหลักๆก็ จะเป็นหุ้นส่งออก นะจะเป็นหุ้นส่งออกซะมากกว่านะครับแล้วก็หุ้นส่งออกแล้วก็หุ้น การเงินนะครับส่วนหุ้น อุปโภคบริโภคก็นี่แหละ <laughs> ใหญ่ๆก็มี CPALL กับ Makro นี่แหละนะครับ